เพราะเวลามันทุกข์มันบีบคั้นทุกข์จริงๆ เราจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราทิ้งออกมา อารมณ์บีบคั้นมาก ไอ้ที่เราเคยอยู่กับลมได้ ไอ้ที่เราเคยเป็นพลังงาน แม่งหายไปไหนหมดไม่รู้ มันจะเรียนรู้สภาพทุกข์ตัวนั้นจริงๆ มันบีบคั้นแบบเหมือนบีบหัวใจแบบบีบแต่ละทีเหมือนบีบฟองน้ำ บีบเจ็บแล้วค่อยๆคลาย บีบอย่างนั้นเสียบแทงไปทั่วร่างกาย ถึงเห็นว่าโอ้โห ความบีบคั้นของอารมณ์ แต่ก่อนเราทำตามมันไปเลย เราเลยไม่เห็น
มันเป็นความอาลัยอาวรณ์อย่างเงี้ยเหรอคะ
มันสู่แนวเปรี้ยวเอาซ้ำมึงอยากเฮ็ดหยังแล้วมึงบ่ได้เฮ็ด เข้าใจบ่แล้วมึงบ่มีทางเฮ็ดได้
ทั้งไม่ได้ดั่งใจเลย
ซุอย่างมันสิตีกลับหมดเลย นี่แหละกรรม นี่แหละคือการชดใช้กรรม แล้วมันเรียนรู้พวกนี้จนมันบริสุทธิ์บริสุทธิ์ขึ้นอีหลี มันถึงจะเข้าใจทุกข์จริงๆ เพราะมันเรียนรู้ทุกข์ไม่มีสมการอื่นเลยนะ เมื่อใดที่รู้ทุกข์ทุกแง่ทุกมุม ทุกข์เพราะอารมณ์นี่แหละ ทุกข์เพราะอารมณ์เพราะความคิดนี่แหละ มันจะเห็นเลยว่าเหตุของมันจริงๆ แค่ความคิดแวบขึ้น แล้วมันจะเห็นละเอียดมากพี่บี ความรู้สึกเคลื่อนเข้าไป เหมือนเวลาเราดูที่พี่บีบอก ที่มันเป็นสมาธิเนี่ย มันเคลื่อนเข้าไป มันจะเห็นในลักษณะอย่างนั้น เคลื่อนเข้าไปในอารมณ์ปุ๊บ เสียบแทงทันที เมื่อใดที่เราเท่าทัน เมื่อใดที่เราเห็นเหตุทีเนี้ย เห็นเหตุแล้วไม่เข้าไป พังลงเลย โอ้โห นี่แหละ มันถึงเห็นว่านี่แหละมรรคทีเนี้ย นี่แหละ สิ่งนี้แหละคือทาง ไอ้ที่หนูพูดนี่เชื่อไหมมันละเอียดมาก
แม่เจิ้นคะเราจะเห็นทางสุดท้ายใช่ไหมคะ
แม่น
เห็นเหตุ เห็นเหตุ
อย่าไปเข้าใจเลยหนูขยายให้ฟังซื่อๆเพราะมันไม่มีทางเข้าถึงได้ด้วยความคิด แต่เมื่อใดที่เราอยู่กับฐานไปเรื่อยมันจะเห็นเอง มันจะประจักษ์ใจขึ้นมาเลยว่า มันทำสิ่งนี้ไม่ผิดทางแน่ ต่อให้มีพระพุทธเจ้านั่งอยู่มันก็จะไม่ถาม มันขนาดนั้นนะใจ เพราะมันเห็นแล้ว เพราะทุกข์ดับลงได้ในขณะที่มันเป็นเนี่ยทุกข์พังลงเลย มันเห็นด้วยตัวของมันเอง
ถ้าเราทำแค่เราทำมันเนี่ยนะแม่
มาอีกมึงมาเลยทีเนี้ย ใช่หนูบอกมันจะค่อยๆละเอียดขึ้น แล้วใจนี่จะอาจหาญจากแต่ก่อนนี่ทุกข์เริ่มทุกข์เริ่มอ่อนแอเริ่ม แรกๆเนี่ยมันจะเศร้ามันจะเอาอารมณ์ เพราะเราทิ้งมาอย่าลืมนะ หนักหน่วงมาก หนูเห็นเลยว่าไม่มีอะไรยึดเท่าผัว
อืม
หนักหน่วงจริงๆ แต่เราต้องอ่านหารกับมัน หนูบอกว่าเมื่อใดที่เราจะเรียนรู้ วันหนึ่งยังไงเราก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว ไม่ทิ้งตายมันก็ทิ้งเป็น ไม่จากเป็นมันก็จากตาย แต่จะขอเรียนรู้ตัวเนี้ยก่อนที่มันจะจากจริงๆ มันจะทุกข์ปางตายขนาดไหน มันเข้าใจอารมณ์ที่พุทธเจ้าเดินหันหลังจากลูกเล็กๆ จากเมียที่นอนอยู่ มันบีบคั้นแบบ โอ้ย ไม่มีอะไรที่จะมาพูดอ่ะ ไม่มีคำไหนที่จะมาเทียบ ไม่มีความรู้สึกไหนที่จะมาเทียบ เหมือนทุกอย่างมันแตกสลายพังลง แต่ด้วยความที่เราอยากเรียนรู้ มันพูดยังไงข้างใน ผู้เจ้าก็คงไม่ทุกข์ต่างกัน ถ้ามึงจะเดินตาม ถ้ามึงจะเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านเป็น มึงก็ต้องทำสิ่งเดียวกัน
อืม
แล้วมันก็ทุกข์จริงๆ ทุกข์มาก ร้องไห้ทุกวัน ไม่รู้หรอก ไอ้พลังงานไม่รู้ไปไหนหมดพี่บี
อืม
เรียนรู้แบบทุกข์ มีแต่สภาพทุกข์ร้องไห้เนี่ยจน จะใช้คำว่าเป็นสายเลือดหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ ร้องจนแบบสลบ ตื่นขึ้นมาร้องใหม่ ตัวนี่แดงดำเกรียมเลย เผามีแต่หายใจมีร้อน จนสักพักหนึ่ง จนมันเริ่มตั้งหลัก คล้ายๆกับมันไปจนสุดแล้ว เราก็ไม่ทำตามมัน เพราะมันก็มีกำลังของมัน แต่เราต้องเอาตัวเราเข้าไปเล่นกับสภาพทุกข์นั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่ชื่อมัน
อืม
มันจะชัดแจ้งมาก ไม่ใช่มีการขมุกขมัวเลยแหละ พอเราเริ่มมีศรัทธาเริ่มอยู่ เริ่มแบบปรับด้วยเวลาด้วยอะไร มันก็ค่อยปรับ ตัวนี้ถึงกลับมา ไม่ได้หาย
อืม
ถึงเริ่มอยู่ได้ เริ่มพอใจในเส้นทางนี้ เริ่มพอใจ เริ่มเป็นนิสัยใหม่ เนี่ย ตัวนี้เริ่มกลับมาละทีเนี้ย
กำลังเหรอคะที่ว่า
ใช่
แต่ก็ยังทุกข์อยู่ก็ยังเผชิญสภาวะทุกข์อยู่
มันจะค่อยๆเบาบางลง ทุกข์มีอยู่ แต่ผู้ทุกข์ไม่มี มันจะค่อยๆเรียนรู้
เราเลือกสภาวะพลังงานปัจจุบันมากกว่าที่จะเลือกอยู่ภายใต้อำนาจขันธ์เพราะนั้นมันทุกข์เกินไป
ใช่ ถูกต้อง เพราะมันยังไม่อาจหารมากพอพี่บี มันยังไม่พอที่จะทิ้ง มันยังยื้อกันอยู่ แต่ทำไมอ่ะพระพุทธเจ้าแค่ลูกคลอดวันเดียว บ่วงเกิดขึ้นแล้วท่านบอก เพราะถ้าอยู่ไปนานกว่านี้มันจะผูกพัน มันจะยึด อย่าลืมนะ คนเรายิ่งอยู่ด้วยกันนานยิ่งผูกกัน
อืม
เนี่ยเหมือนไม่70 80ไม่มีทางนะ แบบแก่มาจะทิ้งออกจากกันไม่มีทางแก่มายิ่งแน่น
อืม
เพราะมันอาศัย ไอ้
สัญญาด้วย
สัญญาใช่
อย่า
ผูกจนหนาหนาหนา
ทับทับถมทับถมทับถม
อืม
พอวันหนึ่งจะฉีกตัวนี้ทิ้งคิดดูสิ แต่เมื่อกำลังมันเต็มร้อยอ่ะเพราะรายละเอียดตัวนี้ตัวเรารู้ดีที่สุด แต่หนูเห็นเลยว่ามันทุกข์มาก จนเข้าใจเลยว่ามีหน้าพวกที่ ผ่านจากอารมณ์พวกนี้ถึงเป็นอนาคาทำไมถึงไม่เกิดอีก มันบีบคั้นจริงๆนะ
เหมือนตายไปแล้วไหมคะแม่
โอ้ย
มันเหมือนตายไปแล้ว
เดินเนี่ยเหมือนแผ่นดินเนี่ยจะยุบลงไปเลยข้างใน
อืม
ข้าวนี่คำหนึ่งมันกลืนไม่ได้
อืม
กลืนไม่ได้เลย บีบคั้นหนักหน่วงมาก
อ้าวแม่คะแล้วอย่างนี้โสดอย่างเงี้ยก็ไม่มีโอกาสจะทุกข์แบบนี้จะทำยังไง
เชื่อไหม
มันธรรมชาตินะเดี๋ยวมันก็ต้องสัมผัสนะ
ใช่
มันจะปรุงขึ้นมานะคะ
ไม่มันมีอยู่ในอนุสัยอยู่แล้ว
ธรรมชาติ
มันมีอยู่ในอนุสัยเดิมอยู่แล้ว
เคยเห็น
ต่อให้มันไม่ห่วงตัวนั้นมันก็จะห่วงสมบัติ
แปลว่าอะไรคะแม่ อ๋อตัวอื่นอ๋อ
ห่ วงญาติพี่น้องมันจะไปผูกมันต้องผูกกับใครสักคน
มันจะต้องมีอะไรสักอย่างมันต้องมีอีกอันนึงแหละที่เป็นขั้ว
ถูกต้อง ถ้ามันเห็นจริงมันไม่คล่องแหละมาอย่าลืมนะจิตมันเสพอารมณ์
หนูเคย เห็นเด็กวิญญาณคล้อง อืม
อืม
จิตมันเสพอารมณ์กายเนี่ยมันกินซากพืชซากสัตว์
อืม
จิตเนี่ยมันกินอารมณ์
อ่า
อารมณ์นี่แหละคือโลกทีเนี้ยแต่ตอนนี้เราจะออกจากมันมันต้องดันเราเต็มที่อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เพราะเราให้กำลังมันไว้เยอะ
อ
อืมื
ม
กลับกันทีเนี้ยเรามาฝืนมันไม่ให้กำลังมันเพิ่มคิดว่ามันจะดิ้นขนาดไหน
อืม
โอ้
พลาดพลาดเลย
มันก็เอาร่างกายเรานี่แหละเป็นสนามต่อสู้
อืมอืมอืม
พระเจ้าถึงทุกข์ในอริยสัจ
อืม
ไม่ใช่ทุกข์จากภายนอกนะทุกข์ภายในจิตล้วนๆเลย
อืมอืม
ทุกข์เพราะอารมณ์นี่แหละ
อืม
โอ้ยหนักหน่วง
อืม
แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ถ้าเราเด็ดขาดกับมันจริงๆมันเป็นยังไงมันหลอกล่อมายังไงเราไม่ไป มันต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวขนาดไหนไม่ใช่ตายเป็นตาย มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆตายชาติหน้าว่ากันใหม่เลยทิ้งไปเลย
อืม
ชาตินี้
อืม
ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆต้อง ทิ้งให้พุทธเจ้าเลยถวายชีวิตเลย
อืม
อุทิศตัวเรานี่แหละ ให้เลยตัวเรานี่แหละคือวัดตัวเรานี่แหละคือทุกสิ่งทุกอย่างเราจะอุทิศให้เลยเราจะไม่เอาความคิดความเห็นอารมณ์ของตัวเองเป็นตัวตั้ง
อืม
ถวายพระเจ้าถวายชีวิตไปเลย
อืม
มันถึงจะตีกลับจิตเนี่ย
อืม
เพราะเมื่อใดที่เรายังหวงยังกังวลอันนั้นกิเลส
อืม
อันนั้นยังเกิดอยู่ ทำไมครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าธรรมอยู่ฟากตาย
ทำอะไรนะคะ
ธรรมะทำไมครูบาอาจารย์ถึงบอก ฟากตายถึงได้เห็นธรรม
ฟาดฟาดใช่ไหม
ฟาก
ฟาก
ฟากจาก
ฟากฝั่ง
ฟากฝั่ง
อ๋อฟากฝั่งอ๋อ
ฟากฝั่งฟากตาย
ฟากตาย
ฟากตายถึงได้เห็นธรรม
ยอมตาย
ใช่
ทำแบบยอม
ทำไมครูบา
อ๋อ
ตาย
อาจารย์ถึงพูดอย่างนี้เพราะมันต้องยอมตาย
คำว่า
อื
มันต้องยอมทิ้งชีวิตตัวเอง
ม อืม
ถ้าเรามาอยู่เรายัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็หาทางออกเชื่อดิจิต
อืมอืมอืม
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นมันต้องทิ้งเลย
มันมีข้ออ้าง
อย่าเอาข้ออ้างใช่จิตนี้มันจะมีเหตุผล กิเลสนี่มันจะมีเหตุผลเสมอแล้วประเด็นเราเชื่อมันด้วย
ค่ะ อืม
มันดูมีเหตุผล
ไม่เอาเดี๋ยว รอก่อนเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้
อืม
โอ๊ยไม่ตายง่ายหรอก
อ่า
อืม
จริงๆแล้วตัวเองก็ยังไม่รู้
กิน คลีนกิน
ความเชื่อนี่แหละมันบดบังความจริงมันบดบังความจริงอยู่ทุกขณะเลยเรามองไม่เห็น
คน ไม่ช่วย
ไม่ได้ช่วย คนเป็นมะเร็งปอดก็ไม่ได้สูบบุหรี่เยอะแยะ
ใช่
อืม
คนสูบบุหรี่ก็ไม่ได้เป็นไรเลย
ใช่เพราะอะไรอ่ะกรรม
ใช่
อืมถึงเวลา
แมน
กรรมล้วนๆ ทุกวันนี้เราสร้างเหตุอะไรต่างหาก เราสร้างเหตุอะไรต่างหากเมื่อใดที่เรามีผลขึ้นมา เหมือนเราเป็นอะไรสักอย่างเหมือนหนูเป็นสิวเนี่ย
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่เป็น
อืม
พอเราเป็นขึ้นมาใจเราไปเดือดร้อนกับมันไหม
อืม
อืม
เนี่ย
อืม
เมื่อใดที่เราเข้าไปคล้องกับอาการจริงๆแล้วเราไม่เห็นเหตุว่ามันต้องมีอะไรอ่ะมันถึงเป็นมันถึงแสดงผลทางกายขึ้นมา
อืมอืมอืม
ถ้าเมื่อใดที่เราเข้าใจเหตุมัน เราไม่ต้องไปแก้ไขนะเดี๋ยวเขาชดใช้ของเขาเดี๋ยวเขาก็เป็นปกติ
อืม
แต่เมื่อใดที่นิดหน่อยปวดหัวเราก็แก้ไขอันนั้นคือเพิ่มนะ
อืม อืม
ไม่ใช่แก้นะไม่ใช่ทำให้หายนะแต่นี่คืออาการเพิ่ม
อืม อืม อืม
ทำให้เรื่องนั้น
ใหญ่ขึ้นอืมมากขึ้น
ยาวขึ้น เพราะเราไปเพิ่มกำลังให้มัน
อืม
เข้ามาด่าเรา ถ้าเราไม่อยากผูกเวรต่อก็คือหยุดไม่ใช่ไปด่ากลับนะ
อืม อืม
เนี่ยหยุดที่เราเนี่ย เมื่อใดที่เราหยุดนั่นแหละคือการชดใช้ทีเนี้ย
อืม รับเลยรับเข้ามาเลย
ใช่มาเลยแล้วเหมือนกับว่ามันมีคำถามก็ถามมาหลายคนมากทำไมต้องโดนโกงทำมาค้าขายไม่ขึ้นทำมางั้นอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม
อืม
ทั้งที่ก็ทำบุญนะ
อืม
อืม
ทำไมมันต้องมีแต่เรื่องพวกนี้
ผลมันไม่ดีอ่าอ่า
ทำบุญมาทำไมมันไม่ให้ผล
อืม
มันให้ผลแน่นอน
อืม
แต่ในลักษณะความคิดของเราคือเราไม่รู้หรอกว่าเราทำกรรมอะไรมามั่งแต่ในขณะที่มันแสดงผลความไม่ดี เราไม่ยอมรับ
อืม
เราแก้ไขตลอด
อืม
คำว่าไม่ยอมรับตัวเนี้ยไม่ใช่เขามาแบบ เอาเงินไปเลยแบบไม่แก้ไขอะไรอันนั้นก็ไม่ใช่อีกนะไม่ใช่แบบนั้น
อืม
อืม
แต่แก้ไขแล้วเต็มที่แล้วแต่ไม่ได้
อืม
อืม
คือเราเอาสติปัญญานำอ่ะ
อืม
เราเห็นอยู่
อืม
แต่ตัวนี้มันจะยากเพราะเราไม่เคยชิน เราไม่เคยฝึก เราเคยฝึกตั้งแต่เอาอารมณ์และความคิดนำเมื่อใดที่ไม่ได้ดังใจคุณผิด
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้
ในจนเราก็มีคำถามอีกในลักษณะหนึ่งว่าคนนั้นจะหนีไม่ให้ใครเลยทำไมรวยเอารวยเอาแบบเนี้ยก็มี
อันนั้นของเก่าเขา ไม่มีอะไรบังเอิญเลยเปรี้ยวไม่มี แม้แต่คนที่เป็นขอทานทำไมมันไม่มีจะอยู่ขนาดนั้นทำไมไม่บวช มันไม่มีนิสัยอ่ะ มันไม่เคยสร้างเหตุพวกนี้มา
อืม
แสดงว่าเขาต้องมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลในตัวของมันเอง คนที่รวยก็ไม่มีบังเอิญคนที่จนก็ไม่มีบังเอิญคนที่มีความสุขก็ไม่มีบังเอิญคนที่มีแต่คนด่าก็ไม่มีบังเอิญหรอก ไม่มีอะไรบังเอิญ จำไว้นะการปฏิบัติการดำเนินชีวิตไม่มีฟุกไม่มีฟรีทุกอย่างเกิดแต่เหตุทั้งหมด แล้วประเด็นคือเราเป็นผู้กระทำไว้เอง <laughs> เพราะฉะนั้นการแก้กรรมคือการแก้พฤติกรรม
ไม่ใช่คนอื่นมาทำเหรอเจ้า
ไม่มีทาง เมื่อใดนะตอนนี้มึงเห็นแล้ว มันมีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาตั้งใจเลยณต่อแต่นี้ไปอะไรขึ้นชื่อจะไม่อะไรขึ้นชื่อว่าชั่วจะไม่ทำ
อืม
อะไรขึ้นชื่อว่ากุศลจะเจริญให้ถึงที่สุด ถ้ามึงจ้างเจตนาแบบนี้ มึงคิดว่าความชั่วจะได้เกิดขึ้นไหม
อืม
ไม่มีทางเมื่อมึงไม่สร้างเหตุที่ชั่วมึงก็ไม่ต้องกลัว อันเก่า
ทำเขาใช้ไป
ชดใช้ไป อันใหม่ไม่ทำหมดไหม
อืม
นี่แหละกรรม เจริญกุศลให้ถึงพร้อม เมื่อใดที่กุศลมันถึงพร้อมมันวกเข้ามาเอง บางครั้งน่ะศาสนาพุทธเราไปยึดเอา เขาเรียกอะไรไปเอาเปลือกมันน่ะ
อืม
พระ
ไปเป็นความเชื่อซะส่วนใหญ่
หลวงพ่อด่าเลย
พุทธเจ้ากลับสอนเรื่องปัญญา สอนสิ่งที่มีอยู่แล้วให้เห็นตามความเป็นจริง พูดขนาดไหนก็ไม่เห็นหรอก เพราะไม่หยุดดู
อืม ดูไม่ทัน
เพราะ ดูไม่ทัน ไม่ได้ดูไม่ทันมันบัง
อืม
พระเจ้าบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาไม่ใช่ยังไงฉันก็รู้สึกว่าฉัน จะไปพูดกับเขายังไงอะทีเนี้ย มันหยาบกระด้างกันเกินไปมันหนาเกินไป คนโง่ๆหยาบๆรับไม่ได้รองรับตัวนี้ไม่ได้ <laughs> เป็นของที่ละเอียดละออและประณีตมาก แล้วประเด็นก็คือไม่ใช่เรื่องเล่นๆ อย่าทำเล่น คนเนี่ยเอาธรรมะมาเป็นเรื่องเถียงกัน คุยเล่นๆ เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ พูดให้เมาปาก จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่น มันเป็นเรื่องของชีวิตเลยนะ ความมีชีวิตของเราเลยนะ ภพชาติหนึ่งเลยนะ ถ้าจะมองจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ความสนุก ไม่ใช่ความเพลิดเพลินเลย <laughs> แต่มันเป็นสิ่งที่การันตี ว่าเราจะทำยังไง เราจะไปไหนต่างหาก เราจะเรียนรู้ยังไงต่างหาก แต่ทุกวันนี้เถียงกันเอาชนะ <laughs> ตลกไหม <laughs> ไม่มีคนเก่ง ไม่มีคนโง่กว่ากันหรอก มีแค่รู้กับหลง ไม่มีใครเก่งกว่าใคร ไม่มี เพราะทุกอย่างเกิดตั้งแต่เกิดจากนิสัยวาสนา พี่ดีชอบกินส้มตำ พี่ว่าชอบกินข้าวผัด ยังชอบไม่เหมือนกันเลย แต่อยากเหมือนกันได้ยังไงพอมาปฏิบัติ
อืม
มันเกิดจากนิสัย เกิดจากสิ่งที่เราสั่งสม
อืม
ไม่มีทางเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ต่างกันที่ว่าคนหนึ่งหลง คนหนึ่งรู้ ต่างแค่นั้นเอง ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหรอก ต่อให้ปฏิบัติมา 20 ปี ถ้าไม่รู้อะไรเลย ยังไปมัวนับต้นไม้อยู่ก็ไม่ประสีภาษาไม่เรียกว่าปฏิบัติหรอก